บัดนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกแปด เป็นวันที่ สิบเก้า ข้าพเจ้านาย Smorra Poom036 ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะอะทะโคจตุนนังสุทาวาสกายิกานัง เทวานังเอตทะโหสิอะยังโขภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตา ภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกอิมัง สันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติอะตะโขตาเทวตาเสยยถาปินามภลวาปุริโสสัมมันชิตังวา ปาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภาควโตปุระโต ปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอะทะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมัง คาทังอภาสิตัตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารทีวะเนตานิคะ เหตวาอินทรียานิรักขันติปันทิตาติอะทะโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคัง อินทขีลังโอหัจจมะมะ โอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอาทะโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส เสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติ อะทะโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุยเยนะสนะภิกขเวทะเส ทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังฆัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรามาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกขิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทสาธุกังมนาสิกโรธภาสิต สามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยัตถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตัตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวะสันลีนาโมโรมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสาสุทธาวิปสันนมลาวิลาปิญโยปัญจสเตยัตตวาวเนกาปิระวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปมักกะลุงสุตตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุญาณังอมนุสสานทัสสนังอเปเกสตะมัตถคุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสะตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัตถสุงอเปเกนันตมัตถคุงทิสาสัพพาพุทธาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุปปโส สัตตสหัสสาวยัคขาภุมมากาปิลวัฏวาอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชาสะหัสสาเหมวตายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสะสหัสสายาขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายาขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชคะหิโกเวปุลลัสสะนิเวสนัง พินโยนังสตะสหัสสังยัคขานัง ปยิลุปาสติกุมพิโลราชคะหิโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทตารัโถภสาสติคันทัพพานังอธิปติ มหาราชายสาสิโสปุตตาปิตัสสะภหาโวอินทานามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะปะหาโวอินทานามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนังปัญชิมันจติสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหาโวอินทานามามหาปาราอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจติสังราชากุเวโรตัปปสาสติยาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหาโวอินทานามามหาปาราอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทตารัโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตทันระมานาอัตถังสุวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายิ วิโนทาสาคูวัญจานิกาสทา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะคินุมันทุนิมันทุจะปนะ จะปนาโทโอ ปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิเจตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโภ อาคูบัญจาสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโย จะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิโม ทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง อะทาคูนะนาภาสานาคาเวสาลาสหตัชชกา กัมพลัสสตะราอาคูปายาคาสหยาติภิยา มุนาทตารัฏฐาจาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโณ มหานาโคโสปาคัสสมิติงวะนัง เยนาคราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปาคีวิสุทธจักคู เวหายสาเตวนะมัชฌปัตตา จิตตาสุปันนาอิติเตสนามัง อภยันตทานาขราชานะมาสิสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปหะ ยันตานาคาสุปันนาสรณะมะกังสุพุทธัง ชิตาววชิระหัตเถนะสมุตสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาส วาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาภิสมาอสุราธานเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันนหิตวาภลิงเสนังราหุภัทธมุปาขมุง สมโยธานิภัททันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาขมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสตากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหรีจะอะสมาจตุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุลักขิตา สุริยาสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวลาหกา วสุนังวาสโวเสโทสักโกปาคะปุรินทโททาเสเตทัสทากายาสาเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อาทาคูสหภูเทวาชระมัคคิสิขาริวะอริ t กาจะโลลา อริ t กาจะโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สุเรยรุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทาเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง สัมมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมา คิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อะทาคูหรโยเทวาเยจโรหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโน ทาเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุงหาอรุณาอาคูเวขนา เวขนาสาสหโอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหาราคชา มิสกาจายสาสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทาเสเตทัสทากายาสาเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยสัสสิโน สัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอทาคูปะละนิมมิตาทาเสเตทัสทากายาสาเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวเยนะอาคันชุง เยจันเย สติสาสหปวุฒชาติมัคขีลังโอคตินนามานาสวังทักเขโมคตะรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุพัมมาปรมัตโต จะปุตตาอิทธิมโต สหสันนังกุมาโลติโส จะโสปาขสมิติงวนัง สหัสพัมมโลกานังมหาพัมมาภิติทติ อุปปันโนชุติมันโตภิสมากายโยยสัสสิโสทาเสถะอิสราอาคูปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจามัจฉโตอาคาหาลิโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมารเสนาอภิกามิปัสสกันหัสสะมันทิยัง เอถาคันหะทะพันธทาราเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเรธะมาโวมุมุจจิตถโกจินัง อิติตัตถะมหาเสโนกันหัสเสนังอเปสยิ ปานินาตระมาหัต จะสรังกัตตวานะเพละวังยะถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวัติสังกุโทอะสยังวเสตันจะสะพังอภิญญายะวะวัก จิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเต มารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขเว เตวิชานาถภิก